เห็นแกป่วยไข้ จะไม่มัวเชชัย อยู่ท่า พอรู้ เรื่องราวก็รีบก้าวลงเรือนก็จะไปเยี่ยมเยือนเยียวยา
เออ ทำไม ไป
ไปดูแม่คอยก่อนเร็ว
ไปเถอะเดี๋ยวกูรอนี่
ย้อนกล่าวมาที่เมืองทอง
โอ
อีกครั้ง้ แล้วผู้หญิงและผู้ชายก็หายกันไปหมดแล้วครับ
ดู
มีแต่คนข้างบ้านนั้นคอยดูแล
ยังเล็กดีเลย อีกใคร
มึงหัวเราะอะไรกูเนี่ยกูป่วย
กูขำไม่ตักตัว ไอ้ชิบหาย เป็นอะไรหลังงอเป็นเคียวเลยชิบหายยังมานับมาเอาเงินกูอีกนะ มันเป็นอะไรล่ะยายคอย
ป่วยว่ะ
ฮะ
ป่วย
แน่ใจ
เออ
อีควร
อะไร
ตอนแหลนะมึงอะ
อ้าว อยู่ๆมาว่าฉันตอแหลเรื่องอะไรเนี่ย
มึงไปบอกก็กูก็ไอ้ขุนว่ายายคอยเป็นอะไร
ไม่สบายไง
แน่ใจ
เอาก็แน่ใจฉันก็พูดเองอ่ะ
มึงฟัง
พูดจริงก็คือพูดจริง
แน่นะ
อืม
มีลาออกล่ะ
ออก
อีคอย เป็นอะไร
ป่วย
เอาแล้วล่ะ นั่งเฉยๆนะ หากินไม่ขึ้นเลยอีควายเนี่ย
อ้าว
โกหกกันทั้งหัวหน้า
ฉันไม่โกหกอะไรพี่เนี่ย
ยายคอยเป็นอะไร
ไม่สบาย
แน่ใจ
แน่ใจ
ขอให้มึงไม่มีผัวทั้งชีวิต
กูก็ไม่อยากมีหรอก
แทงซะหมดเลย
ผัวเฮงซวย
อี อีคลอย มึงเป็นอะไร
ไม่สบาย
ตอแหลมึงเนี่ย
เอาแล้วไปตีหัวมันเขาทำไมเนี่ย
หาย
ตีกูทำไมเนี่ย
เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวไม่สบาย
โอ้ยไอ้จิ๊บ
เป็นอะไรแน่ ไอ้คอร์ด
ป่วยก็ไม่สบายก็เหมือนกันแหละไอ้หาลาก
โอ้เหมือนกันเหรอ
เออ
โอ้ยแล้วกินอยู่กินยาดิโอ้ยไปหาหมอเนี่ย
เออไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไป
ทำไม
ไม่ต้องถึงมือหมอแล้วเจ๊คอย
ทำไมวะ
แกไม่ได้เป็นโรคอะไรหรอกเนี่ย
อ่ะมึงรู้หรือ
รู้
ทำไมกูเป็นโรคอะไรเนี่ย
ปอดบวมเนี่ยยายคอย
เฮ้ยนั่นมันนมเขาไอเวน
ฮะ
นมเขา
แน่ใจนะว่านมอะ
เออ
ที่ผายหัวกูดูเล็กไปเลย
เออ บอกให้แบ่งฉันบ้างก็ไม่แบ่งเห็นไหมล่ะ
มึงแย่เลย
พูดจาส่งเดชคนเฒ่าคนแก่ไอเวนเลย
เออ
ครับ
หน้าสิวหน้าขวานมึงคุยกับเขาก่อนกินยงกินยาหรือยัง
ก็คุยอยู่กินยายัง
ไม่มียากินว่ะ
จะกินไหมล่ะ
เออมึงก็เอามาให้กูกินที่มีป่ะเออเออยาอะไรวะ
มีมี บูลา
โอ้ย มันมีเหรอ โอ้
มี
ยยาอะไรก็หูตาแหกหมด
ยาอะไรอ่ะ
บูลา
โอ้ยเอายาที่มันพูดเพราะ
อย่าพอๆ
นิ่งๆนวลๆหน่อย
ๆเออเออนิ่มนวลหน่อยกูแก่แล้วกูกลัว
เออ ทิฟฟี่
อะไรนะ
ทิฟฟี่
โอ้บางเบาแล้วเกิน
เออ
จะหายไหมเนี่ยยามึงเนี่ย
หายแต่ถ้ายาไทยไม่หายบอกสิ
เอาไม่ยาอะไรอีกอะ
นี่ ยานอก
โอ้โห
เฮ้ย
มันต้องดีแน่ๆเลยไอ้ยานอก
กินนะ โอ้ยดีเม็ดละร้อยห้าสิบ
โอ้โหมันแพงจังวะ
กินแล้วเส้นจะจมกระดูกจะงอย
เออ อืม
ตอนเช้าต้องใช้น้ำแข็งประคบประหงมเลยล่ะ
โอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอว่ายาอะไรวะน่ะ
ไว้อาก้า
ฮะ
โอ้โห
พี่ขอดฉันฉันกินได้ไหมอ่ะ
ได้
เหรอ
อืม
ฉันฉันกินได้เหรอ
มึง
อือฮะ
อย่างมึงไอ้ยาเม็ดกินไม่หายหรอก
แล้วต้องกินอะไร
ยาน้ำสิ
ยาน้ำยี่ห้ออะไรอ่ะจะได้ไปซื้อถูก
เบบี้ดอล
มีจำของมึง
หาซื้อง่ายด้วยหาซื้อง่ายด้วย
มันมีที่ไหนขายว่ากูอยากกิน
เหรอตรงไหนมี
เซเว่น
เซเว่นนะถ้าเซเว่นไม่มี
บิ๊กซี
ถ้าบิ๊กซีมันไม่มีอะไร
มินิมินิมินิมาร์ท
มินิมินิมาร์ทก็หาไม่ได้
โอ้โห
ดี ไอ วาย
โอ้โห
โอ้โห
ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ซะด้วยถ้า ดี ไอ วาย มันไม่มี
โลตัส
อ่ะ ถ้าโลตัสไม่มี
แมคโคร
แมคโครไม่มี
ไปถามพ่อว่าชิบหายจะถีบซะ
ไอ้สัส
เอาหรือซะแล้ว แม่
จ้า
หน้าตาซีดเซียวเลยเนี่ย
อืม
ดีเสียวสิ
ทำไมไม่ทำอะไรอ่ะ มึงมองมองปี่พาทย์ทำไม
แต่งหน้าแต่งตาไอ้ชิบหาย ลิเกเนี่ยเขาให้เล่นมึงจ้องทำเหี้ยอะไรมือเปิงอีสัตว์
ไอ้สันดานมึงเนี่ย มึงมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงหึงกูไง
เขินเขินเขิน
โอ้ยไก่ลิเกรูปร่างอย่างมึงกูอยากถึงตายแล้วมึงถามป้านาสินะเขาดูมึงตั้งกับป้านาตัวเท่านี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวเล็กงั้นอ่ะ
เขานอนดูพวกเรา
โหนอนดูไม่นานนอน
แล้วดูป้านาเขาดูเขายังจำมึงได้อุ้ยหาวกูหึงรูปร่างอย่างมึงนี่ไกล
ทำไม
ทำไม
รูปร่างอย่างกู
ถ้ากูถ้ากูได้ก็มึงกูเที่ยวกะหรี่ดีกว่าไอ้หาย
โอ้ โหนี่มึงหยาบมากเลยเนี่ย
เออ
ไม่เอาแล้ว
มา
มา
เออ
เขามองปี่พาทย์อยู่เขาเล็งอยู่มึงไป
เออ
หลงไปเหอะระนาดอะปี่พาทย์อะ
ดักคอเขา ทำไม เออ
มึงถามเขาหรือยัง ว่ารูปร่างมึงน่ะต่อใจเขาหรือเปล่า
ว่าไง
ถูกใจดีกว่าไหมมึงใช้คำว่าถูกใจดีกว่า
ว่าไงจืด
โอ้
โอ้ยนี่
จืดโอเคไหม
มึงเอาไอ้จืดเชียวเหรอ ระวังนี่ไก่
เอา ฮะ
ปีแปดรูยังไม่พลาดเลยนะ
เอาไม่ว่าจังสันไม่ว่าจังสันมีตังมีตังใช่ไหม สามพันห้าเอาไหม
เอาตัวเองก่อนเลยคืนเนี้ย
เบาได้เบาป้า
ถามถามประจำ
จังไร
จะตอบแทนอะไรก็ตอบแทนมา
อี เหี้ย มันไส้
มึงดูมึงปีกูร้องไงท้องไปแล้ว
มันไส้ที่หาย
แซวเก่งนะเราเนี่ย
ตอบแทนอะไรก็ตอบแทนมา
ชอบชอบ
โอ้เนี่ย จ้องทุกคืนยังไม่ได้สักคนเลย
เออ
ชอบชอบชอบมีแฟนเด็กอะถามถามจริง
ฮะ
ชอบมีแฟนเด็กอ่ะ
โอ้ยมึงก็อย่าถามด้วยว่า
อะ
ทำไม
เดี๋ยวมันจะพากันนอกเรื่อง
ไปคุยกันข้างหลังนะ
มึงอะโดนทีเลย
ไม่เป็นไรหรอกแม่แม่เขากำลังชอบกู
โอ้ยเขาไม่ชอบบริไก
ทำไม
ที่เขาจำมึงได้เนี่ยเพราะเขาว่ารู้ว่ามึงก็ได้แค่แปะเวทีสัตว์
ว้าย แล้วมึงนี่เนาะนี่มึงนอกเรื่องแล้วโอ้โห
ไหน
ตกรางวัลไหม
ไอ้สัตว์น่ะรู้ดี ชิบหายเนี่ย
เดี๋ยวมึงเอา
มึงพูดมึงพูดอย่างนี้กูหมดเลยจืด
หน้า
เคลียร์เคลียร์
ไม่รักกูเลย
ไลฟ์สดด้วย
ป้าเคลียร์
ไลฟ์สดด้วยนะ
ป้าเคลียร์
ฮะ
ไลฟ์สดด้วยใช่
ไลฟ์สดด้วยโอ้โหพรศักดิ์เอ้ย
มึงไม่ต้องกลัวหรอกไอ้ไก่
ฮะ
เนี่ยหน้าสิวหน้าขวานมึงเนี่ยแง่หน้าซีดหน้าเซียวเลยดูไม่ค่อยจะดีเลยแม่กินข้าวกินยาแล้วหรือยัง